Anime Adventure โอ้โหเพื่อนๆเห็น Robux นั่นหรือเปล่า <laughs> ใช่พวกมึงก็ต้องเห็นดิวะ วันนี้เนี่ยผมจะนำ ห้าพัน Robux ทั้งหมดเนี่ยมาสุ่มเทรดให้พี่ไคของเรานั่นเอง เราจะมาพิสูจน์กันครับผมว่าคำว่า rik มือมารเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า สรุปจากประสบการณ์ตรงนะครับผมอาริมา unique และก็กอน unique อีกตัวหนึ่งอ่ะกูแถมเอเลนด้วย ลุงตูอีกคนหนึ่งเออร์วินด้วยอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นน้องไคของเราอีกหรือเปล่า โอ้แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วว่ะน้องๆก็คงจะแบบเอ๊ะพี่เขานี่มันตัว patch เก่าว่ะพี่จะลง Robux เยอะขนาดนั้นมันคุ้มอ่ะคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ เชื่อไม่บอกดีกว่าวะ ที่วันนี้เราได้มาทำคอนเทนต์กันเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเทรดบิตคอยน์นะครับผมแล้วก็ได้ค่าขนมมานิดหน่อยใครที่อยากได้ค่าขนมแบบนี้บ้างนะครับผมหรือว่าอยากศึกษาเรื่องการลงทุนอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยฮะ ไอ คิว Option ก็ ไอ คิว Option นะครับผมเป็นทั้งเว็บนะครับแล้วก็แอปนะครับผมสำหรับการลงทุนนะครับผมที่ผมบอกเลยว่าโคตรจะง่ายมีให้โหลดทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมใครอยากโหลดลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะอ่าและที่สำคัญเขามีหน้าเว็บด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นบนคอมนะ ไอ คิว Option นะครับมีให้ลงทุนหลากหลายมากเลยนะครับผมมีให้ลงทุนทั้งสินทรัพย์นะฮะสกุลเงินดิจิตอลนะครับพวกบิตคอยน์อะไรพวกนี้นะครับผม Forex ก็มีเทรดทัวร์นาเมนต์ก็มีนะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วเขาก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับผมก็ลองไปติดตามกันดูซึ่งถ้ายังไม่มั่นใจนะครับเขามีระบบทดลองเทรดให้อยู่นะครับผมก็เป็นบัญชีทดลองนะครับไม่เสียตังค์ลองไปเล่นกันดูก่อนซึ่งถ้าทดลองเทรดจนมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับผมก็ลองเติมเงินจริงเข้าไปก็ได้นะครับผมก็เริ่มจากทีละเล็กๆนะครับประมาณสิบดอลกำลังดีก็เลือกลงทุนตามความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้เลยนะอ่ะวันนี้นะครับผมจะลองมาเทรดบิตคอยน์ให้ดูนะครับผมมันก็อารมณ์ประมาณเก็งกำไรนะครับซื้อถูกขายแพงนะครับง่ายๆแค่นี้อ่ะนี่นะฮะก็จะเป็นกราฟแท่งเทียนของบิตคอยน์นะครับผมดูง่ายๆเลยนะครับสีเขียวคือราคาขึ้นนะครับสีแดงคือราคาลงนะเราก็ต้องศึกษาว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสมันเป็นยังไงนะครับทิศทางแนวโน้มบิตคอยน์มันจะไปทางไหนอ่ะซึ่งผมเป็นคนมั่นใจในบิตคอยน์อยู่แล้วนะครับผมคิดว่ามันขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะผมกดซื้อไปเลยนี่นะครับผมเห็นไหมฮะเขาจะ mark จุดที่เราเข้าซื้อไว้เลยนะ
A few moments later.
อ่าผมเดาถูกนะครับผมราคามันขึ้นจริงว่ะอ่าซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันขึ้นจนผมค่อนข้างพอใจแล้วนะฮะผมต้องรีบเอาออกมาก่อนนะครับเอากำไรไปเติมเกมอ่ะเนี่ยผมกดขายปั๊บอ่าได้มาแล้วนะฮะกำไรนะครับผมเห็นไหมฮะมันง่ายมากเลยนะแต่ผมเตือนนิดนึงนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมผู้ลงทุนเนี่ยควรจะศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนจะลงทุนนะและแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำมาชี้นำการลงทุนด้วยก็ใครที่อยากศึกษานะครับอย่างที่บอกเลยนะครับผมเริ่มทดลองจากบัญชีทดลองก่อนได้นะครับไม่เสียเงินนะครับผมถือซะว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ไปแล้วแบบว่ามั่นใจแล้วค่อยลงเงินจริงเข้าไปก็ได้นะครับผมเออคือมันมีคลิปสอนอะไรต่างๆนานาอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะลองไปศึกษาดูนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด ไอ คิว Option ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ตัวคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองก็กดเข้าไปนะครับสมัครนะครับผมแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มต้นลงทุนกันได้เลย <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมอย่างที่บอกไปเลย วันนี้เราจะมาสุ่มเทรดให้พี่ไคของเรานั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัว patch เก่าก็เหอะแต่คุณโอ้โหในชีวิตนี้มันจะมีสักกี่ครั้งที่กูจะได้แบบไอ้เหี้ยอยู่ใน chat box อะตัวมันจะเก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่เฮ้ยคุณเราได้ mythic shiny นะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็น secret แล้วด้วย ต่อจากนี้เนี่ยเราจะหาพี่เขาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมซึ่งผมอยากจะให้พี่แกเนี่ยเป็นอนุสรณ์ให้ผมซะหน่อย เรียกว่าแบบตำแหน่ง secret shiny ตัวแรกของรหัสอะไรเงี้ยผมก็เลยทำคลิปนี้นะครับเป็นหมุดหมายไว้สำหรับน้องแกโดยเฉพาะคือสรุปผมจะเรียกมันว่าพี่หรือน้องกันแน่วะเนี่ยเออไม่รู้แหละนะครับผมก็สำหรับเจ้าไค shiny ตัวนี้นะครับผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปก่อนนะครับใครที่อยากไปดูนะครับก็ไปดูได้นะ ซึ่งในคลิปรีวิวตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับผม trait ของพี่แกเนี่ยยังคงเป็น God Speed อยู่นะ แล้ววันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Unique หรือไม่ก็ ดี วาย ก็ได้หยวนให้หรือเปล่านะไม่รู้ ซึ่งก่อนเราจะไปกดกันเนี่ยนะครับผมนี่ฮะเรามาดูพี่แกกันหน่อย ว้าวนะครับผมเป็นตัว secret นะครับแสงสีแดงนะครับโคตรจะเท่เลยคุณเรียกได้ว่าเห็นแล้วผมใจเกเรขึ้นมาเลยนะอย่าพูดมากไอ้เหี้ยไปสุ่มเทรดไอ้สัตว์คนดูเขาไม่ได้อยากมาดูมึงบ่นไอ้เหี้ยเขาอยากมาดูมึงเกลือ แต่ถึงแม้ผมจะเทรดแล้วได้กำไรมายังไงนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมมีตังค์หรือเปล่านะครับถ้าอยากนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดทุยเออไอ้เหี้ยกดให้กูด้วย กดด้วยนะไม่ใช่ไม่กดนะไม่กดกูร้องไห้นะเอ้าคุณจะปล่อยให้ผมกับน้องไคร้องไห้ได้ไงอ่ะเออผมก็ออกจะน่ารักน้องเขาออกจะน่ารักใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออเพราะงั้นกดไลค์กด sub ด้วยไอ้สัตว์ อ่าจริงๆ ตอนนี้ผมมี Star Remnant อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด อันนะครับผมแต่ว่าผมจะยังไม่ใช้สุ่มพี่แกนะครับผมคือไอ้เหี้ยสิบเจ็ด อันนี้กูเก็บตั้งนานนะเนี่ยคือถ้ากูกดไปเนี่ยนะครับมันจะผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะครับผมคือกูกดได้แค่ สาม ทีอะแต่นะครับแต่คุณดู Robux ตรงนี้สิฮะคุณก็รู้ว่าผมหมายความว่าอะไร เราจะต้องมาสุ่มแบบ Robux reroll นั่นเอง ซึ่งกดแบบทีเดียวมัน basic ไปนะครับผมเปลืองตังค์ด้วยไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยกดทีนึงแม่งร้อยยี่สิบเก้าแต่ถ้าเราซื้อแบบ สิบ ทีนะครับผมมันใช้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะมาคณิตคิดเลขเร็วนะครับผม ร้อยยี่สิบเก้าคูณสิบนะครับเราจะต้องใช้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Robux เลยนะฮะกับการกดแบบ Robux reroll สิบ ทีนะแต่อย่างที่เราเห็นเลยนะครับผมถ้าเราซื้อแบบทีละ สิบ ครั้งเนี่ยนะครับเราใช้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะอ่าเมื่อกี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับเราลบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปนะครับผมนี่ฮะเราประหยัดไปถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหมือนมันกดได้ฟรีมาเพิ่มอีก สอง ครั้งอ่ะและผมบอกได้เลยนะครับผมว่าเจ้านี่เนี่ยมันมีดวงเล่นลับซ่อนอยู่ คุณก็ดูในคลิปสุ่มเทรดก่อนสิครับแต่อันนั้นแม่งตึงจริงเออใช่นะฮะก่อนจะไปสุ่มกันเนี่ยนะฮะขอลีลานิดนึงเราต้องเรียกพี่ๆของเขามายืนเรียงกันก่อนอ่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยดวงผมมัน up แล้วว่ะผมรู้สึกได้จากข้างในนะครับผมว่าตอนนี้ผมหิวน้ำมากฮะแดกแป๊บ
A few moments later.
อ๋อซึ่งแน่นอนนะครับการสุ่มเทรดนะครับมันไม่มีเสียงนะครับผมเราไม่ต้องใส่หูฟังก็ได้ป้ากูซื้อเลยไอสัตว์สิบอันแรกไม่ Robux ฉันเราจะต้องบอกลา God Speed ของเราแล้วอ่ะเราคงจะไม่ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมเพื่อนเพราะคลิปนี้เราจะเกลือนะครับผมแล้วกูจะไม่ได้แม้แต่ God Speed อีก เฮ้ยเฮียอย่าพูดงี้เปิดคลิปดิเฮียทุเรศปากไม่ดีเนี่ยเล็กนะโอเคนะครับผมเราจะเริ่มกันเลยสาม สอง หนึ่งกดไปโอ้โหเปลี่ยนแล้วเป็นเลนหนึ่ง <laughs> แหมมึงคาดหวังว่ามึงกดทีเดียวแล้วจะได้ unique เหรอมึงตลกหรือเปล่าเนี่ยมาครั้งที่สองปั๊บ Nimble สามสี่โอ้ยนิมอู้ Nimble สามไอสัตว์เมื่อกี้มึงมี God Speed ไอเวนต่อครับต่อต่ออุ้ย กากต่อต่อและต่อ หมด หนึ่งพัน Robux ปลิวไปแล้วป่ะผมไปแบบต่อเนื่องนะครับวันนี้ได้กำไรมาเยอะนะครับผมกดต่อเฮียมึงอย่าลืมกดไลค์กด sub กูนะชิบหายนี่คอนเทนต์แบบนี้นี่คือเพื่อพวกมึงเลยนะถ้ามึงไม่กดไลค์กด sub เนี่ยกูจะเอาตังค์ไหนมาทำอย่างนี้กดต่อต่อไปกูไปแบบเร็วๆโอ๊ยเร็วๆเอ้ยไปอีกเร็วเอาให้มันดีๆกูขอร้องแล้ว <laughs> คือผมอาจจะกดเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเวลากดเร็วๆแล้วเนี่ยดวงมันดีนะครับผมเนี่ยมึงสังเกตดูเฮียไม่กี่วิที่ผ่านมาเฮีย สองพัน Robux ปลิวไปแล้วแต่ไม่นะครับวันนี้เรามีถึงห้าใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนอ่ามึงนี่พร้อมขายนะเนี่ยไวนะเราเนี่ยเออ สามพัน Robux แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮียหนึ่งพัน Robux ภายในสิบวินาที <laughs> อ๋อเฮ้ยทำไมวันนี้ดวงกูไม่ดีเลยวะ rik มือมารหายไปไหนเชื่อไม่ได้แล้วว่ากูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไอสัตว์เซิร์ฟเมื่อกี้สงสัยเกลือจริงมันก็ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> ปกติเวลากูสุ่มอะไรเงี้ยกูไม่เคยเปลี่ยนเซิร์ฟเลยนะเฮ้ยน้องขายเอาหน่อยดีคือมึงไม่อยากมาอยู่กับครอบครัวพวกที่มันมีเทรดโหดๆแบบนี้เหรอเราเป็นครอบครัวกันไงจำไม่ได้เหรออีก หนึ่งพัน Robux หนึ่งอุ้ย superior สามสองอุ้ยเฮียแม่งลดมาทีละหนึ่งว่ะสามอ้าวเฮียเปลี่ยน skill ไอ้เฮียแต่แม่งขั้นหนึ่งพอดีเฮ้ยต่อไปแปลว่ามันต้องเป็นแบบของดีนะใช่ไหมเพื่อนของดี เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูปิด กูปิดก่อน <laughs> เนี่ยคุณคุณคุณดูดิเฮ้ยทำไมมันตึงจังเลยวะเนี่ย rik เฮ้ยนี่มัน rik มือมารน่ะเฮ้ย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 ไอ้จริง ดี วาย ไม่น่าเกลียดนะเว้ยคุณคุณคุณคือ ดี วาย เนี่ยมัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น่ะเนี่ย unique มันอยู่ใกล้ๆเองอะมัน ศูนย์จุดหนึ่ง ไอ้เหี้ยมันแค่นิดเดียวเอง แต่ไอ้เหี้ยนิดเดียวนี้มันก็คือเท่าหนึ่งเลยนะเออแต่ไม่รู้นะฮะตอนนี้ผมว่าผมพอใจแล้วนะฮะผมว่าผมได้ ดี วาย ที่ผมชิลแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ผมเกเรว่ะกูสุ่มตัวอื่นดีกว่าอูริวอูริวอูริวป่ะมาอูริวอีกหกทีก็อีกพัน Robux เฮียแต่คืออูริวนี่มันแทบจะเป็นไฟบังคับเลยนะว่ามึงต้องได้ ดี วาย นะเว้ยถึงจะโหดสุดอะคือถ้ามึงได้ unique มันนี่คือจบชีวิตมึงเลยนะเฮ้ยแต่ผมไม่พูดเยอะนะครับผมไปเลย อ้าวไอ้เหี้ยได้ <laughs> อันเดิมเลยสัตว์ต่อเนื่องเอาอืม skill ทองอย่างเดียวเลยนะเราอะแบบนี้มันต้อง ไอ้เหี้ยมันเบิ้ลสองรอบติดถ้ามึงออกมาอีกรอบนึงอืมไม่น่าไปท้าเขาเลยอ่ะต่อนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลนสาโบตอนแรกมึงมี sniper เพื่อนอย่าอย่าอย่าตกใจกับ skill สีม่วงแบบนี้ต่อนะฮะครั้งสุดท้ายนะฮะแล้วก็ได้อีก skill ส้นตีนเวนเนี่ยอ่ะเหลืออีกอ่าหนึ่งพัน Robux สุดท้ายนะครับผมซึ่งอู้เลขสวยนะหกเก้าป้าต่อนะครับผมคือกูเติมมาต้องใช้ให้หมดนะฮะไม่งั้นมันผิดผีสิบครั้งสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า oh my god สิบ Superior สาม <sighs> ผมว่ามันก็โอเคนะที่จบที่ Superior สามอะคือ damage มันเพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ damage อูริวเมื่ออัพเต็มเนี่ยมันน่าจะสักประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับผมถ้าบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็อู้เยอะอยู่นะอ่าพอดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว patch หน้ามามันก็ต้องมีตัวตีแอร์โหดๆมาอยู่แล้วนะครับพี่อูริวเอาจริง Superior สามก็หรูแล้วเออมันอาจจะดีกว่า sniper เลยซ้ำไม่สา sniper มันเพิ่มระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเยอะก็จริงอะแต่ว่าแบบพี่กูตีไม่แรงอะอันนั้นนั่นๆๆกูรู้พวกมึงมองอันนี้อยู่ไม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 ่พอพอไอ้สัสวันนี้กูกะมาแค่ ห้าพัน Robux พอแล้วแค่นั้นคือแค่นี้เนี่ยมันก็นอกเหนือสคริปต์กูมาเยอะแล้วอย่าดูโคตรจะเท่เลยครับพี่เชี่ยผมนี่มันดวงดีว่ะแดกน้ำแป๊บ ผมว่าก็ดีแล้วนะครับที่อูริวเราออกแค่ Superior สามนะครับผมคือถ้าออกมาเป็น unique นี่ไอ้เฮียไม่แน่เนี่ยกูอาจจะกดต่อก็ได้นะกูไม่อยากได้ unique ได้แล้วกากลงเอามาทำไมวะอ่าแต่ผมพอใจแล้วนะครับผมกับน้องไคของเรานะครับผมได้ ดี วาย มาโอ้โหเอฟเฟกต์นี่คือแบบไอ้เหี้ยเหมือนคนตายอ่ะได้ข่าวว่าเขาตายแล้วก็เกิดใหม่มาเป็นร่างนี้นะแต่คือมึงได้ trade นี่ไปได้เหมือนมึงกำลังจะตายอีกรอบนึงอ่ะก็ได้แหละนะฮะคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสนุกหรือเปล่านะครับถ้าสนุกนะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมท้ายคลิปเนี่ยเรามี playlist Roblox ไว้อยู่นะก็เล่นเกมอื่นๆไว้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้หลักๆมันก็จะเป็น Anime Adventure นะครับผมพอดีผมกำลังเห่อเกมนี้ไงเออผมเป็นคนเห่ออะไรเป็นพักๆเดี๋ยวเบื่อเกมนี้เดี๋ยวกูก็กลับไปเละเทะเล่นเหี้ยอะไรมั่วตัวไปหมดเหมือนเดิมอะแต่ว่าวันนี้นะครับพี่ไคกูบอกว่าเออกูติดปีกแล้วกูอยากบินบ้างนะครับผมแล้วปล่อยให้เขาบินไปฮะส่วนเราไปนอนไอ้เหี้ยง่วงชิบ